พัด เราก็ใกล้จะจบป หก กันแล้วนะ นายโตขึ้นนายจะไปเป็นอะไรหรอ
เรายังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลย แล้วออฟล่ะ
เราเป็นอะไรก็ได้ แต่แม่เราขอไว้ว่า ขอให้เราเป็นคนดี ไม่ไปยุ่งเรื่องของคนอื่น ไม่สร้างปัญหาให้ครอบครัว แค่นี้ครอบครัวเราก็คงภูมิใจในตัวเราแล้วมั้ง
อืม ก็ดีเหมือนกันนะ ไปไปโรงเรียนกันเถอะ
มา
สายแล้ว น้องเป็นอะไรมากไหม
พัด ไม่ต้องไปสนใจน้องเขาหรอก รีบเข้าโรงเรียนกันเถอะ มันสายแล้ว
ออฟเข้าไปก่อนเลย เราจะพาน้องไปห้องพยาบาลให้คุณครูดูสักหน่อยว่าเป็นอะไรมากไหม
อืม ป่ะ ไอ้
มาตราชั่งวัดตวง จะมีกี่มาตรา มันเวลากี่โมงแล้วธนพัฒน์มันผ่านมาจะยี่สิบนาทีแล้วเข้าคาบนี้ หัดเป็นคนที่ตรงเวลาบ้าง
ขอโทษครับ ครั้งหน้าผมจะมาให้ตรงเวลาครับ
อ่ะเข้ามานั่งที่ของเธอ
เห็นไหม เดือดร้อนจนได้ เราบอกแล้วว่าไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของคนอื่น
ธนพัฒน์มาถึงก็มาชวนเพื่อนคุยอีก
น้องมาเข้าห้องน้ำคนเดียวเหรอ มีเงินไหมเนี่ยพี่ขอตังค์หน่อยดิ
ออฟ เราไปช่วยเขาดีไหม
ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของเขาหรอก เดี๋ยวครูเขาก็มาจัดการเองแหละ
เฮ้ยน้องมีตังค์ไหมเนี่ยเฮ้ย
พี่จะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเองไม่ต้องยุ่ง
พี่ทำแบบนี้ผมจะไปบอกครูนะ
เองระวังตัวไว้ดีๆนะ
เอ็นเป็นไรไหม
ขอบใจพัดมากๆนะ ถ้าไม่มีพัดเราต้องแย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไร คราวหน้าก็ชวนเพื่อนมาด้วย ไปเดี๋ยวเราไปส่ง
อุ้ย เป็นอะไรเนี่ย อุ้ย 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 โอ้ย
พี่เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะอยู่ดีๆพี่ก็ปวดท้อง
เธอพี่เขาหน้าซีดมากเลยอ่ะ ฉันกลัวไปกันเถอะ
โอ้
พัด ออฟนี่ไปนอนอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
จริงด้วยไปดูกันเถอะ
ออฟเป็นอะไร
เป็นไรไม่รู้อยู่ดีๆเราก็ปวดท้องมากเลย
ปะเดี๋ยวเราพาไปห้องพยาบาล พาไปหาครูกัน
เราได้รับมอบหมายให้มาคัดเลือกคนที่จะได้รับรางวัล คนดีศรี Makheuxjae ที่มีคุณสมบัติ มีความรับผิดชอบ เป็นคนดี มีจิตสาธารณะ และมีความเป็นผู้นำ เดี๋ยวให้ทุกคนช่วยกันเสนอชื่อคนที่เหมาะสมกับรางวัลนี้ แล้วให้ทุกคนช่วยกันโหวต เดี๋ยวให้ทุกคนเสนอชื่อได้เลย
เราขอเสนอชื่อธนพัฒน์เพราะธนพัฒน์เคยช่วยเราตอนที่เราโดนพวกเด็กเกเรแกล้ง ใช่ใช่เราเห็นด้วย
สรุปแล้วเราได้ธนพัฒน์ทุกคนเห็นด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง
การทำความดีนั้น จริงอยู่ว่า ผลตอบแทนจากการทำความดี คือความสุขจากใจ การเสียสละ หรือการช่วยเหลือผู้เดือดร้อน ทว่าทุกคนทำความดีกับเรื่องเล็กๆ จากความสุขส่วนตัว ก็จะค่อยๆ หยั่งลึกลงไป ทำให้ต้นไม้ใหญ่ที่ชื่อว่าสังคม มั่นคงและเติบโตนั่นเอง